สวัสดีครับผมตี๋นำพาร์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า Beam 230 เกรดพรีเมียมของตี๋นำพาร์นั้นสามารถเปลี่ยน channel ได้นะครับผมก็หมายความว่าสามารถเปลี่ยนอันนี้เช่นพวก channel color channel pan tilt นะครับหรือว่าเปิดแสงเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับไม่ต้องหา library นะครับผม โอเคสมมตินะเริ่มต้นนะครับผมจะให้ดูนะฮะ beam ตัวนี้นี่คือ channel ตรงกับของเคบักกี้นะครับก็คือว่า 1 เป็นสีนะครับ2กับ3เป็นเปิดแสงนะครับแล้วก็ pan tilt อยู่ที่ 10 กับ 12นะครับให้ดูก่อนตอนแรกนะโอเคเปิดแสงอันนี้อยู่เพจ A นะครับเปิดแสงให้อยู่2กับ3นะครับเปิดแสงขึ้นมา ครับอันนี้คือเปิดแสงนะครับถ้าสีก็คืออันที่1นะฮะ โอเคแล้วก็ pan tilt อยู่อันที่ อยู่เพจ B นะครับอยู่อันที่ 10 กับ 12เห็นไหมฮะ ครับผมโอเคทีนี้ผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยน channel นะฮะมาสามารถเปลี่ยนได้ครับโอเคครับไปที่หน้าจอ ผมเช่นผมต้องการ จะเปลี่ยนเข้าที่ channel set นะครับเช่นผมต้องการ pan ไว้ที่4กับ5นะครับก็ปรับได้เลย นะครับ4 5ครับผมแล้วก็อันที่ซ้ำก็ปัดออกไปเป็นมั่วๆไปนะฮะเป็นเลขอื่นไปก่อน นี่ซ้ำนะครับ โอเค แล้วก็สีผมปรับไปเป็น6แล้วกันเนาะ6ครับผม อันนี้ปรับซ้ำให้เอาไปเลขอื่นก่อนครับมั่วๆไป โอเคครับโอเคมาลองดูกันครับ นะฮะอันนี้ผม2 3ไปเปิดเลนเหมือนเดิมครับ2 3เปิดเลนเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมฮะส่วน pan กับ tilt อยู่4กับ5ครับผมอันนี้ดู4นะเห็นไหมแนว pan อันนี้ tilt เห็นไหมครับ กลายเป็นว่า pan tilt อยู่กับ4กับ5นะฮะจากเมื่อกี้อยู่ที่10กับ12นะครับแล้วก็ color หรือสีเนี่ยอยู่ที่6แทนนะครับให้ดู ดูครับ6เป็น4เห็นไหมฮะ นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะฮะไม่ต้องไปยุ่งยากหา library นะครับคุณมี library อะไรอยู่แล้ว beam ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับผมโอเคต่อไปให้ดูการ calibrate อีกครั้งหนึ่งครับผมก็คือ beam ตัวเนี้ยนอกจากเปลี่ยน channel ได้แล้วเนี่ยยังสามารถ calibrate ก็คือการเซตค่าเริ่มต้นมุมของมันนะครับว่าต้องการให้มันเนี่ย เพิ่มซ้ายเพิ่มขวาเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมเพิ่มขึ้นเพิ่มลงเท่าไหร่เพราะบางทีเนี่ยเราใช้หลายๆตัวสังเกตว่ามุมมันจะเยื้องมัน จะหมิ่นกันนิดนึง มันจะเหลื่อมกันนิดนึงนะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับไปที่ reset calibration นะครับ ผม เห็นไหมฮะว่าถ้าผมปรับ pan calibrate มันก็จะ เส้นมุมเริ่มต้นได้ว่าต้องการให้มุม ซ้ายขวาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย เบี่ยงจากเดิมเท่าไหร่นะครับผมเรียกว่าขึ้นลงก็ได้ฮะก็คือทิวครับผมต้องการเสร็จว่า ให้มันปรับมุมเท่าไหร่นะครับจะได้สมมติมีหลายๆตัวเนี่ยก็จะได้ปรับให้เท่าๆกันไฟที่ออกมาก็ได้มุมที่เท่ากันและก็สวยนะครับผมเห็นไหมฮะปรับนอกจากปรับ pan tilt แล้วก็ปรับพวก color global อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับในกรณีที่จานสีบางทีมันเหลื่อมก็ปรับได้นะครับผมนี่ก็ให้ดูคุณสมบัติของ Beam 230 เกรดพรีเมียมของตี๋นำพาร์นะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอรีวิวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ